สวัสดีครับ พบกับรายการล่าข้ามเวลากับผมพาทิตย์วิวัฒน์มนสกุลครับ ล่าข้ามเวลาวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปย้อนเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ประชาชนกว่า เจ็ดแสน คนรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จเยือนนิวยอร์กครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกด้วยพระราชจริยวัตรที่งดงามและพระอัจฉริยภาพทางด้านต่างๆที่เป็นเลิศ โดยเฉพาะด้านการต่างประเทศ จึงทำให้พระองค์ได้รับสมญานามว่าเป็นพระมหากษัตริย์นักการทูต ทั้งนี้ตลอดรัชสมัยของพระองค์ได้เสด็จเยือนประเทศต่างๆกว่า สามสิบ ประเทศ โดยไล่เรียงจากประเทศเพื่อนบ้าน ก่อนที่พระองค์จะเสด็จเยือนต่างประเทศครั้งใหญ่ โดยเฉพาะประเทศในทวีปอเมริกาและทวีปยุโรป เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับนานาชาติให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น วันนี้จึงจะขอพาทุกท่านไปย้อนอดีตตามรอยพระยุคลบาท เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จประพาสมหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม โดยเป็นการเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระราชโอรส พระราชธิดา โดยตามรายงานข่าวที่มีการอ้างอิงจาก The New York Times ระบุว่ามีประชาชนชาวนิวยอร์ก ถวายการต้อนรับและเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติกว่า เจ็ดจุดห้า แสนคน ทั้งนี้ในภาพวิดีโอที่หาชมได้ยาก จะมีภาพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประทับรถยนต์พระที่นั่งเปิดประทุน พร้อมกับขบวนพาเหรดบนถนนโลเวอร์บรอดเวย์ โดยมีแถบกระดาษสายรุ้งขนาดเล็กสวยงามจำนวนมาก โปรยลงมาตามประเพณีการต้อนรับประมุขต่างประเทศ การต้อนรับดังกล่าวนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของการต้อนรับในมหานครนิวยอร์ก ซึ่งขบวนพาเหรดนี้ใช้เวลาอยู่ราว ยี่สิบ นาที คือจากถนนโลเวอร์บรอดเวย์ไปถึงศาลาว่าการนครนิวยอร์ก โดยที่หนังสือพิมพ์ต่างประเทศได้รายงานข่าวการเสด็จประพาสสหรัฐอเมริกาของพระองค์อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามกับพิธีต้อนรับที่ยิ่งใหญ่นี้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตรัสกับผู้ว่านครนิวยอร์กโรเบิร์ตแวกเนอร์ว่ามันอลังการมาก เราเคยเห็นการต้อนรับแบบนี้ในภาพยนตร์หลายเรื่อง และเราตื่นเต้นมากที่ได้รับการต้อนรับแบบเดียวกัน และในช่วงเวลาดังกล่าวยังอยู่ในภาวะสงครามเย็น สื่อในสหรัฐอเมริกาจึงตั้งคำถามต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรถึงภัยคุกคามจากลัทธิคอมมิวนิสต์ ซึ่งพระองค์ตรัสตอบไปว่าประชาชนชาวไทยต้องการสันติภาพ สันติภาพอันมีเกียรติ เราไม่เคยยั่วยุผู้ใด แต่เราพร้อมที่จะปกป้องตนเองจากการรุกรานจากภายนอก ไม่เพียงเท่านั้นยังมีรายงานอีกว่าพระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกา โดยในสมัยนั้นนายดไวท์ ดี ไฮเซนฮาว ประธานาธิบดีคนที่ สามสิบสี่ ได้มาเข้าเฝ้ารับเสด็จทั้งสองพระองค์ และนำเสด็จไปยังทำเนียบขาว และระหว่างเสด็จประพาสสหรัฐอเมริกานั้น พระองค์ท่านยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปในหลายเมือง ไม่ว่าจะเป็นฮาวาย ลอสแองเจลิส ซานฟรานซิสโก รวมถึงมหานครนิวยอร์กอีกด้วย ในครั้งนั้นชาวนิวยอร์กกว่า เจ็ดแสน คน พากันออกมาเข้าเฝ้ารับเสด็จตามประเพณีบนถนนที่มุ่งสู่ศาลาเทศบาล โดยระหว่างที่พระองค์ท่านประทับรถยนต์พระที่นั่ง เปิดประทุนผ่านไป ทรงโบกพระหัตถ์ให้กับชาวนิวยอร์กที่มาเฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น ซึ่งเป็นที่เสด็จพระราชสมภพในบอสตัน โดยได้พระราชทานของที่ระลึกแก่นายแพทย์ผู้ถวาย การมีพระประสูติเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และนางพยาบาลทั้ง สี่ คนด้วย และก่อนจะกลับเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมนายเบนนี่กูดแมน ราชาแห่งแจ๊สที่อพาร์ตเมนต์นครนิวยอร์ก ในโอกาสนี้นายกูดแมนทูลเกล้าถวายแซกโซโฟนแด่พระองค์ท่าน เพื่อเป็นที่ระลึก และนี่ก็คือเรื่องราวของการเสด็จเยือนนิวยอร์กของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทำให้เห็นว่าท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ และได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ล่าข้ามเวลาวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ และเรื่องราวเรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ